ผู้ปกครองเด็กหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ร้องเรียนสื่อมวลชนโดยอ้างว่าลูกสาวถูกครูสอนวิชาพละศึกษาล่อลวงไปล่วงละเมิดภายในบ้านพักครูเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา และยังมีความพยายามจากกลุ่มครูเข้ามาเจรจาเพื่อให้ยุติการดำเนินคดี ผู้ปกครองเล่าว่าลูกมีอาการป่วยนะครับจึงให้กินยาและพักผ่อนแต่กลับไปพบข้อความในโทรศัพท์พูดคุยกันเรื่องการลืมกินยาคุมกำเนิดฉุกเฉินและอีกฝ่ายขออย่าเล่าเรื่องนี้ให้ใครทราบเพราะเกรงจะถูกไล่ออกและก็ยังข่มขู่เอาชีวิตด้วย จึงพาลูกไปแจ้งความเอาผิดฐานกระทำชำเราบุคคลอายุไม่เกิน สิบสาม ปีและเด็กนั้นเป็นลูกศิษย์ซึ่งอยู่ในความดูแล ซึ่งพนักงานสอบสวนได้ทำเรื่องฝากขังตามขั้นตอน ส่วนกรณีกลุ่มครูมาเจรจาเพื่อขอให้ถอนแจ้งความเพราะเกรงว่าโรงเรียนจะเสียชื่อเสียงแม่เด็กยืนยันว่าจะเอาเรื่องจนถึงที่สุดนะครับ และล่าสุดทราบว่าครูผู้ก่อเหตุได้ประกันตัวออกมาสู้คดีจึงเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมและต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลครอบครัวซึ่งเบื้องต้นได้ย้ายลูกสาวออกจากโรงเรียนที่เกิดเหตุแล้วครับ